สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้เรามาดูชาวนาเอาหอมแดงออกค่ะ หอมหัวใหญ่แต่เป็นสีแดงปนม่วงค่ะ ดูแปลงสภาพทั่วไปมันจะเป็นแถวนะคะ เขาจะใช้เครื่องจักรเอาออกทั้งหมดเลย โดยใช้คนขับแค่สองคน นอกนั้นเครื่องจักรจะเป็นฝ่ายทำงาน อันนี้เขาตากไว้แล้วประมาณสามวันจนกระทั่งมันแห้ง วันนี้มันก็ครึ้มครึ้มหน่อย เขากลัวฝนจะตก เขาก็เลยต้องมาเอาเอาหอมเก็บไปไว้โกดังที่บ้านค่ะ คือว่ารถคันหนึ่งจะเป็นรถบรรทุกรอรับกลับ รถคันนี้มันก็จะเอาหอมออกแบบนี้ค่ะ แล้วไหลขึ้นไปข้างบน ไหลขึ้นไปข้างบนและตกอยู่ในรถบรรทุกคันนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสะพานเหมือนเราสีข้าวเลยค่ะ ตอนนี้ดูมันเลี้ยวนะคะ ว่ามันจะเลี้ยวยังไง ก็คือว่ามันจะทำงานกันเป็นคู่ๆ ตอนนี้เลี้ยวไปแปลงริมสูตรโน่นค่ะ ตอนนี้มันก็จะกลับไปด้านโน้น เวียนกันไปจนหมดสุกลูกหูลูกตาเลยค่ะ ถึงโน่น แล้วทางนี้ก็ยังมีไม่หมดค่ะ ยังมีอีกเยอะเลย เนี่ยค่ะ ถ้ารถบรรทุกคันนั้นมันได้หอมเต็มเสร็จแล้ว มันก็จะกลับบ้าน รถบรรทุกที่รอจอคันนี้ก็จะรอไปเป็นคู่กันค่ะ นี่รออีก นี่รออยู่ค่ะ คันนี้ก็เปลี่ยนกัน ถ้าคันนั้นเต็มก็เปลี่ยนกัน ขับคู่กันไปให้ได้ระยะ เวลามันไม่ได้ระยะตรงมันหมุนกลับ มันก็จะตกไม่ตรงกับรถบรรทุก ทีนี้เรามาเก็บหอมที่เหลือจากชาวนา เราก็จะหาตรงมุมรถเลี้ยวนะคะ บางทีมันตกหล่นมาบนดินเราเก็บได้เป็นกระสอบกินได้ทั้งปีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คนที่เห็นชาวนาเอาหอมขึ้น เขาก็มารอเก็บที่ตกที่เหลือจากชาวนาค่ะ เป็นแบบเนี้ยค่ะ แต่สำหรับเราเรายังไม่เก็บเรารอพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวชาวนาจะรำคาญเราค่ะ ส่วนมาก ส่วนมากคนไทยอย่างเราจะเก็บในใต้ดินค่ะ คือบางทีมันเอาออกไม่หมด มันจะมีเป็นแถวแถวเหลืออยู่ในดิน เราก็ดึงขึ้นมาเอง แต่ฝรั่งเขาเก็บเฉพาะด้านบนค่ะ การหามันก็เหมือนกัน มันฝรั่งเราก็หาในดิน คนที่ง่ายๆเขาก็เก็บกันข้างบน เดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ อันนั้นกำลังเลี้ยวมาอีกแปลงหนึ่งค่ะ มาแล้วตรงโน้น เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆอีกทีค่ะ มาแล้วมาแล้วกำลังมาค่ะ อันเนี้ยค่ะคือหอมแดงทั้งหมดเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแถวไปเลยค่ะ เนี่ยหอมแดง หอมแดงหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่สีแดง ดูตัวอย่างเนี่ยค่ะ อันนี้คือหอมหัวใหญ่แต่เป็นสีแดง สีแดงอมม่วง เขาจะใช้ทำสลัด มีรสหวานค่ะ แต่ไม่ใช่หอมเหมือนหอมแดงบ้านเราที่เมืองไทยนะคะ อันนี้คืออีกอย่างหนึ่ง หอมแดงบ้านเรานะมันจะลูกเล็กๆ เวลาโตมันจะมีดอก แต่อันนี้มันไม่มีดอกค่ะ ไม่ต้องเก็บดอกทิ้ง เนี่ยค่ะคือหอมหัวใหญ่ สีแดงอมม่วงค่ะ ดูเลยค่ะ คันนั้นล้นแล้ว เดี๋ยวอีกคันก็จะมาเอาไปค่ะ เค้กมันสูงมันมันสูงเป็นภูเขาเลยค่ะ มันจะไหลขึ้นไป มันจะไหลขึ้นไปตามตะแกรงเลยค่ะ เราดูชัดๆนะคะ ตรงเนี้ยค่ะมันไหลขึ้นไป ไปตกข้างบนค่ะ เนี่ยค่ะ เสียดายวันนี้อากาศครึ้มมันมืดไปหน่อย ก็เลยถ่ายแบบมันมืดค่ะ ถ้ามีแดดเราจะเห็นชัดมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามดูค่ะ เมื่อวันก่อนเราถ่ายหอมขาว วันนี้เราถ่ายรูปหอมแดงค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ